ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้นะครับลาบหมูครัวฝาดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แถวโอ้แถวยาวๆตรงครัวฝาดำเลย
แถวยาวแถวยาว
ฝาดำ
ฝาดำ
ลาบหมู
ฝาดำหน่อยดิตัวเองตุ้ยตุ้ยตุ้ยมาฝาดำ
เอาออกออกมาถ่ายรูปคู่หน่อยนะพี่ถ่ายรูป
โอ้ยเราเป็นแฟนคลับตัวเอง
มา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 
เขาเป็น เอฟ ซี ตัวเองนะ
วันนี้มี เค เอฟ ซี มาด้วยครับ
ใกล้ๆดิมา มามาใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลาง เอฟ ซี
เอฟ ซี
ตอนนี้นะครับลาบหมูครัวฝาดำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่เอโซมา เปิดบูธครัวฝาดำครับ แซ่บแซ่บนัวนัวครัวฝาดำนะครับ
โซ่ครับกระมังที่ห้าใช่ไหมครับ
กระมังที่ห้าครับ สวัสดีครับ วันนี้มากับพบกับครัวฝาดำครับ วันนี้สิมาเฮ็ดลาบหมูครับลาบหมูมาออกบูธครับเดี๋ยวไปรอชมติดตามกันได้เลยครับ
ใส่ครบทุกอย่างนะ
ครบทุกอย่างครับเดี๋ยวจะปรุงครับ
คิวหนึ่งนะคิวหนึ่งเลย
คิว คิวหนึ่งเลย
รอเลยรอเลย ติดตามมานานแล้ว ติดตามมานานแล้ว ติดตามพวกเรามานานแล้ว แล้วไอ้ไส้หมูไส้หมูกับเครื่องในพิ้วไปไว้ไหนเลย
อันนั้นมันในวัว
เอาไส้หมูในวัวเลย
เอาในวัว ดูปุ๊บ ไปดิพี่แมว
นี่ลูก ลูกไหมนี่ลูกนี่ลูก
หนวดโกนแล้วครับหนวดโกนแล้วครับ
เขาไม่ได้เป็นโต๊ะจีนนะพี่
โอ้น้ำไอ้น้ำบางน้ำเนี่ยเนี่ยเขาไปใส่ตักเส้นนี่หมดแล้วมันบ่ บ่ได้เอาบ่ได้เอาอันนั้นมาบ่ บ่ได้เอาไอ้ กระปุกที่เขาใส่ไหม ใส่ได้ใส่ได้
ตอนนี้นะครับลาบหมูครัวฝาดำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่เอโซมา เปิดบูธครัวฝาดำครับ แซ่บแซ่บนัวนัวครัวฝาดำนะครับ
ลาบหมูครับลาบหมูครับลาบหมู ลาบหมูครับลาบหมูครับลาบหมูครับฝาดำครับ ลาบหมูไหมครับ มาเลยครับครับ ครับลาบหมูครับ
สวัสดีครับ
ครัวฝาดำครับ
ครัวฝาดำ
หม้อดำหรือเปล่า
ดำครับดำ
เออดำทั้งหมดเว้ย
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับครัวฝาดำนะครับ เราเอ่อมาเปิดบูธเอ่อเป็นเมนูลาบนะครับ ในงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการสำหรับของพี่ๆข้าราชการตำรวจพลร่มนะครับสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนลาบหมูออกบูธของเราวันนี้นะครับ ก็คือต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพลตำรวจตรีวันชนะธรรมเสมานะครับ ที่ให้งบประมาณในการออกบูธของครัวฝาดำวันนี้นะครับ ก็สำหรับครัวฝาดำวันนี้นะครับ ถ้าอยากจะดูพวกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเอ่อ เฟซบุ๊ก TikTok นะครับ สาระและความ
เพจฝาดำครับเป็นเป็นรายการอาหารและความบันเทิงครับ
ความบันเทิงครับ
ครัวฝาดำครับเพจฝาดำครับ
ก็สำหรับวันนี้ครัวฝาดำขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ